สวัสดีครับ ผมก้องสรวิศสุบุญครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาร่วมกันปฏิบัติภารกิจตามหาบ้านครับ กับโครงการบ้านเดี่ยวซีรีน เพชรเกษมพุทธมณฑลสาย สาม ครับ หนึ่งในโครงการบ้านของ Prinsiri ตามเข้ามาเลยครับ ซีรีนเพชรเกษมพุทธมณฑลสาย สาม นะครับ เป็นโครงการบ้านเดี่ยว สอง ชั้นครับ สไตล์โมเดิร์นโฮม ขนาด สี่ ห้องนอนแล้วก็ สาม ห้องน้ำนะครับ เขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยแตกต่างจากทุกที่ที่เราเคยสัมผัสกันมาครับ เพราะว่าซีรีนเขาเข้าใจทุกความต้องการของคุณจริงๆ จึงคัดสรรเฉพาะสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นนะครับ เอาละครับ เรามารีวิวกันดีกว่านะครับว่าซีรีนเขาเข้าใจทุกความต้องการของเราจริง ๆ หรือเปล่า โครงการบ้านเดี่ยวซีรีนใส่ใจทุกรายละเอียดครับ ตัวบ้านมีกระจกรอบด้าน เพื่อให้คุณชื่นชมสวนหย่อมสีเขียว ท้องฟ้า และสายน้ำได้ สามร้อยหกสิบห้า วัน ส่วนประตูห้องครัวก็เป็นประตูกระจกแบบบานเลื่อน ป้องกันกลิ่นรบกวน แต่ไม่ทำให้บ้านดูทึบและอึดอัด ความใส่ใจของ Prinsiri ยังรวมถึงการแบ่งพื้นที่ชั้นล่างเป็นห้องนอนหนึ่งห้องสำหรับสมาชิกผู้สูงวัยที่เดินขึ้นลงบันไดไม่สะดวกอีกด้วยนะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของบ้านก็คือ private zone บริเวณชั้นบนนี่แหละครับ ผมเชื่อว่าจะต้องเป็นมุมโปรดของทุกๆคนในบ้านแน่ๆ เพราะออกแบบให้มุมนี้เป็นพื้นที่ศูนย์รวมของสมาชิกในบ้านสำหรับพื้นที่ส่วนตัวของทุกคนในครอบครัวก็มีนะครับ ทั้งห้องนอนสำหรับสมาชิกตัวน้อยของบ้าน สอง ห้อง และห้องนอนใหญ่ที่โอ่โถง และมุมนี้เลยครับ สาวๆชอบแน่นอน Walk-in Closet ที่เชื่อมต่อกับห้องน้ำให้ความเป็นส่วนตัว
We love, we care, we share.
นี่เลยครับ สวนหย่อมลอยฟ้า วาดภาพตามผมนะครับ เช้าๆตื่นนอนขึ้นมาเนี่ย เจอกับพื้นที่สีเขียวแบบนี้นะครับ รับลมเย็นๆกับไอแดดกรุ่นๆ ทั้งหมดนี่ อยู่ในห้องนอนของตัวเองครับ
เพื่อเธอ
การเลือกซื้อบ้านสักหลัง เรื่องทำเลที่ตั้งก็สำคัญนะครับ ซีรีนเพชรเกษมพุทธมณฑลสาย สาม คือความลงตัวระหว่างชีวิตสงบเป็นส่วนตัวกับชีวิตทำงานจริงๆครับ สะดวกสบายกับทุกเส้นทางเข้าออก ไม่ว่าจะเป็นถนนเพชรเกษม ถนนพุทธมณฑลสาย สาม และถนนบรมราชชนนี ที่นี่อยู่ใกล้แหล่งช้อปปิ้งอย่างเดอะมอลล์บางแคครับ บิ๊กซีเพชรเกษม โรงเรียนเด่นล่า และมหาวิทยาลัยธนบุรีครับ โอ้เรียกว่าเป็นทำเลที่ตั้งที่ดีจริงๆนะครับ โอ้โห เดินทางไปไหนมาไหนสะดวก ออกแบบบ้านก็ทันสมัยเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่จริงๆ อีกทั้งยังจะมีสโมสรนะครับ มีสวนส่วนกลางแล้วก็สระว่ายน้ำที่กำลังจะก่อสร้างเร็วๆนี้ด้วย ข้อเสนอบ้านเดี่ยวดีๆแบบนี้เนี่ยได้ใจผมไปเต็มๆเลยครับ ในราคาเริ่มต้นเพียง ห้า ล้านกว่าบาทเท่านั้นเองครับ ลองแวะเข้ามาชมบ้านตัวอย่างกันนะครับ หรือว่าจะตามผมไปรีวิวกับโครงการอื่นๆของ Prinsiri ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ด้วยความรักความห่วงใยที่มีให้เธอทั้งหัวใจ We love, we care, we share. Prinsiri <laughs>